ไม่ได้แล้วครับเหยียบข้างใดข้างหนึ่งนะครับ สำหรับสาวๆนะ เอ้ยหรือหนุ่มก็ได้ครับ ชอบมีกิ๊ก แต่ถึงเวลาต้องเลือกก็ต้องเลือกแหละอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคราวนี้ครับเรามาดูตัวอย่างของโจทย์ นะครับเรามาดูตัวอย่างของโจทย์แล้วเรามาวิเคราะห์โจทย์ นะครับโจทย์นั้นก็คือนะครับโจทย์นั้นก็คือบอกว่าให้ อ่านค่าตัวเลขเข้ามานะครับอ่านค่าตัวเลขเข้ามาจากแป้นพิมพ์ ถ้าเป็นเลขคู่ ให้เขียนคำว่า even ก็คือแปลว่าเลขคู่ออกมานะครับนอกนั้นไม่ต้องเขียนก็ได้ นะครับนอกนั้นไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเลขคู่แล้ว นะครับดังนั้นเรามาวิเคราะห์กันต่อครับว่า input คืออะไรเขาบอกอ่านค่า input นั้นก็คือ ค่าตัวเลขที่ถูกอะไรครับ คีย์เข้าไป input คือค่าตัวเลข ก็คือตัวนี้ ที่จะต้องคีย์เข้าไปทางคีย์บอร์ด นะครับ จากนั้น output นะครับที่เขาต้องการก็คือนะครับที่เขาต้องการก็คือคำว่า even ที่แปลว่าเลขคู่ output เขาต้องการแบบนี้ นะครับ แล้วตัวแปรอะไรครับตัวแปรเพิ่มเติมที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือลักษณะว่าเอ๊ะ นะครับ เศษของเลขนำเข้ามีไหม นะครับถ้ามีเศษ แปลว่าไม่ใช่เลขคู่ นะครับถ้ามีเศษแปลว่าไม่ใช่เลขคู่ ก็ตอนนี้เราก็จะมาแสดง ว่าเอ๊ะตัวเลขที่เรานับเข้ามาเนี่ยครับ เมื่อเราเอามาหารด้วย2แล้วนะครับเมื่อเราเอามาหารด้วย2แล้วค่า ตัวแปรตัวนี้ นะครับจะเท่ากับ0หรือไม่ คุณนึกภาพออกไหมครับ เมื่อตัวเลขที่เราคีย์เข้าไปเอาไปหาร นะครับเอาไปหารแล้ว นะครับมันเหลือเศษ หรือเปล่า นะครับมันเหลือเศษไหมนะครับนั่นก็คือลักษณะของ การ แก้ปัญหาในโจทย์ข้อนี้ นะครับ โอเค คราวนี้ครับ คราวนี้เรามาเขียนเป็นอะไรครับ เรามาเขียนเป็น flowchart เพื่อแสดงการตัดสินใจว่ามันเศษเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ มันเศษเป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าเศษเป็นศูนย์แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า เลขที่เรารับเข้าไปเป็นเลขจำนวนเลขคู่นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่จากที่เราคิดเมื่อกี้แหละครับ ว่าเราจะต้องรับข้อมูลจากอะไรครับ รับข้อมูลจากคีย์บอร์ด เอาไปหารที่เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ด้วย2นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อหนึ่ง แล้วตัวแปรชื่อนั้นนะครับ ตัวแปรนั้นนะครับ มีค่าเท่ากับ0หรือไม่ต้องตรวจสอบนะครับ นี่ก็คือ flowchart เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ครับ รับค่าตัวเลขเข้าไปนะครับ รับค่าตัวเลขเข้าไป จากนั้นเอาตัวเลขที่เรารับเข้ามานี้นะครับ มาหารด้วย2มาหารด้วย2ได้เศษเท่าไหร่เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร rem remain นะครับ และเอาตัวแปรนี้ครับ มาเขียนเป็นเงื่อนไขนะครับ เขียนเป็นเงื่อนไขว่าค่าของตัวแปร rem มีค่าเท่ากับ 0 หรือไม่ ถ้าเท่ากับ 0 นะครับ ก็ให้พิมพ์ตัวเลขออกมาพร้อมกับข้อความนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ก็คือมาทาง for ครับ ก็คือมาทางเส้นนี้แล้วก็จบเลย ถ้าใช่ก็มาทางเส้นนี้แล้วก็จบ นั่นก็คือลักษณะของการเขียนโปรแกรมตัวนี้นะครับ นั่นคือลักษณะของการเขียนโปรแกรมตรงนี้ นี่คือเป็นแบบทางเลือกทางเดียวนะครับ เป็นแบบทางเลือกทางเดียว ถ้าอยากจะตรวจสอบนะครับ เนื่องจากว่าเวลาคุณเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการตรวจสอบ การตรวจสอบตอนที่เราเขียนโปรแกรมนี้ครับ เราอาจจะตรวจสอบด้วยวิธีการเลยครับ ด้วยวิธีการของการคิดในใจนะครับ ด้วยวิธีการคิดในใจ ยกตัวอย่างเช่นเราก็ต้องมาตั้ง test case เอานะครับว่า เอ๊ะ เราจะอะไรครับ เราจะตั้ง test case ว่า <coughs> ครั้งแรกเราจะพิมพ์เลข 4 เข้าไป เอาละ ลองทดสอบตัวเลขด้วยเลข 4 นะครับ ลองทดสอบตัวเลขด้วยเลข 4 ทดสอบที่ไหนครับ ทดสอบที่ flowchart ตัวนี้ครับ นะครับทดสอบที่ flowchart ตัวนี้เริ่มเลยครับเริ่มต้นอ่าน num แล้วบอกว่า num เท่ากับเลข4นะครับ num เท่ากับเลข4โอเคนะถ้า num เท่ากับเลข4ลำดับต่อมานะครับหลังจากรับตัวเลขจากคีย์บอร์ดเข้าไปแล้วเอา num แทนด้วยเลข4 mod ด้วย2หารเอาเศษด้วย2เศษเท่าไหร่เก็บไว้ในตัวแปร rem ถ้าตัวนี้เศษจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่2คูณ2เป็น4 4ลบ4เหลือ0นะครับ4ลบ4เหลือ0จากนั้นครับ เงื่อนไขตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ rem เท่ากับเท่ากับ0นะครับ rem เท่ากับเท่ากับ0ไหมหมายความว่าเมื่อเราได้ค่าตัวนี้แล้วครับว่าค่าตัวแปร rem นะครับ remain มีค่าเป็นเลข0จากนั้นนะครับมาเข้าสู่เงื่อนไขเพื่อตรวจสอบว่านะครับ rem เท่ากับเลข0หรือไม่พอเราได้ค่าจากตัวนี้นะครับเราก็รู้แล้วครับว่าค่า rem เท่ากับเลข0เลข0เท่ากับเลข0จริงหรือเท็จครับจริงก็วิ่งมาที่งานนี้แสดงคำว่าเลข4ออกมาแล้วก็คำว่า even ออกมาทางหน้าจอแล้วก็จบเห็นไหมครับนี่คือเส้นที่1ที่มันสามารถวิ่งได้คราวนี้นะครับคราวนี้เส้นที่2นะครับตัวนี้ยังคงเขียนผิดอยู่นะครับคราวนี้เส้นที่2ครับเส้นที่2คือเรารับเลข5เมื่อเรารับเลข5ปุ๊บนำตัวนี้นะครับก็มีค่าเท่ากับเลข5จำได้ไหมครับว่าเท่ากับเดียวคือการ assign เท่ากับเท่ากับคือการเปรียบเทียบนะครับนำคือเลข5จากนั้นก็เอาเลข5มาใส่แทนนำตัวนี้แล้วก็หมอดด้วยอะไรครับหมอดด้วยเลข2หารเอาเศษครับ2คูณ2เป็น4ไม่ถึง5 2คูณ3เป็น6เกิน5ดังนั้นรับ2 2คูณ2รับ2 2คูณ2เป็น4นะครับก็คือรับ2นะครับเอา5ตั้งลบด้วย4ที่เราคูณได้นะครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ1ดังนั้น rem มีค่าเท่ากับเลข1แล้วก็ต้องมาตรวจสอบว่า1เท่ากับเท่ากับ0หรือไม่ นะครับ 1 เท่ากับ 0 หรือไม่คำตอบก็คือไม่เท่ากับ นะครับ มันก็ไม่มาทาง true มันเป็นเท็จก็ไปทาง false ก็คือมาตามเส้นนี้ เส้นนี้คือทำอะไรครับ อ๋อ สะพานลอย ข้ามมาเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรจบอยู่นิ่ง ๆ ไป อยู่นิ่ง ๆ ที่รับค่า เลขอะไรครับ รับค่าเลข5นู้นน่ะ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือวิธีการตรวจสอบนะครับของตัว flowchart นะครับ คราวนี้ อันต่อมาก็คือว่าใน ภาษานะครับของ Action Script ที่พวกเรา นะครับที่พวกเรากำลังเขียนกันอยู่ มันมีลักษณะของการเขียนเงื่อนไขยังไงบ้าง นะครับ มันมีการเขียนเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากว่า condition state นะครับ condition state มี if else แล้วก็ switch นะครับ ดังนั้น condition statement นะครับที่เราสามารถเขียนโปรแกรมเป็นสคริปต์ได้นะครับ ก็อาจจะมี based on การตัดสินใจที่หนึ่งการตัดสินใจหรือ more condition ก็ได้ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมตรงนี้เน้นว่า making decision นะครับ making decision ก็คือ สร้างอะไรครับ สร้างการตัดสินใจนั่นเอง สร้างการตัดสินใจของโปรแกรมว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวา นะครับ โดย condition นั้น deal กับ boolean value นะครับ deal กับ boolean value deal ก็คือทำงานกับ ค่าที่เป็น boolean ที่ออกมาค่าว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นะครับ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ และมันสามารถที่จะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาจริงหรือขาเท็จ นะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ นะครับดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้อ่ะมันมีอะไรบ้างหนึ่งมี if นะครับ if ก็คือ นะครับ มันจะทำงาน นะครับ มันจะทำงานได้ อยู่ภายใต้เลยครับ อยู่ภายใต้เงื่อนไข นะครับ อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่มันเป็นถูก นะครับ ที่ถูก ผิดไม่ต้องทำ นะครับ ผิดไม่ต้องทำ เมื่อกี้เราบอกว่าเราอยากให้มันแสดงอะไรครับ อยากให้มันแสดงว่าตัวเลขที่เรารับเข้ามาเป็นอะไรครับ เป็นเลขคู่ใช่ไหม แต่ไม่ได้บอกว่าถ้ามันเป็นเลขคี่ให้ทำอะไร แบบนี้ก็คือลักษณะของ if นะครับ คุณคงจะบางทีอาจจะมีเงื่อนไขเงื่อนเดียวก็คือว่าถ้าถูกให้ทำอะไรถ้าผิดไปไปไปจบ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ต้องทำอะไรกรณีที่ผิด อย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ อันที่สองครับ if else นะครับ if else ก็คือเมื่อ execute แล้วนะครับ ถ้าถูกให้ทำ instruction อะไร some instruction จะ execute กรณีที่มันเป็นถูก และ some instruction จะทำในกรณีที่มันเป็นผิดนะครับ ถ้าดูตามรูปนะครับ ถ้า if อย่างเดียวนะครับ พอตัดสินใจแล้วนะครับ พอตัดสินใจแล้วนะครับ ถ้าเป็นเท็จนะครับ ถ้าเป็นจริงให้ทำสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ แล้วก็มาเจอกันที่จบ นี่ถ้าเป็นจริงนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นจริงนะครับ มันจะวิ่งมาทำก้อนนี้ แล้วค่อยมาเจอกันที่ตรงจบกับขาเดียวกันกับอะไรครับ ขาเดียวกันกับเท็จแต่ถ้าเป็น if else นะครับ ที่บอกว่า some execute เอ๊ะ some อะไรครับ some instruction หรือคำสั่งบางคำสั่งจะทำที่จุด A และบางคำสั่งจะทำที่จุด B A ทำเมื่อมันเป็นจริง B ทำเมื่อมันเป็นเท็จนะครับ มันก็เหมือนเขียนแบบนี้ครับ พอมาถึงจุดตัดสินใจก็ตัดสินใจ จริงก็มาทำเซตนี้ เท็จนะครับ ก็มาทำเซตนี้ แล้วค่อยมาเจอกันที่ตรงจบ แบบนี้เป็นต้นนะครับไอ้นี้ก็คือลักษณะของ if else แต่ถ้า if ธรรมดาก็คือทำ condition ที่มันเป็น true เท่านั้นหรือข้างใดข้างหนึ่ง เท่านั้นตามเงื่อนไขที่คุณเขียนนะครับ และอันสุดท้ายครับ และอันสุดท้าย ก็คือลักษณะของ choice นะครับ ลักษณะของ choice จะเลือกนะครับ ส่วนของโค้ดที่ถูก execute ว่ามันตรงกับเงื่อนไขเท่านั้นนะครับ ว่ามันตรงกับเงื่อนไข มันก็คือสวิตช์ไปเลย สวิตช์ตัวที่มันถูกต้องนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นif else ซ้อนกันหลายๆอันนะครับ if else ซ้อนกันหลายๆอัน เช่น รับเลข 1 2 3 4 หรือ 5 อ่ะ 1 2 3 4 หรืออื่นๆ สวิตช์ก็ทำได้ if else ก็ทำได้ครับ แต่ยาว เราตัดขา if else ออกใช้คำสั่งสวิตช์ตัวเดียวนะครับ นี่เป็นลักษณะของคำสั่งที่อยู่ในอะไรครับ ที่อยู่ในตัวภาษา Action Script นะครับ